สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพ่อเบิ้ลบัวแก้วครับ พอดี ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพื่ออยากให้พี่ๆสะสมเงินกันนะครับ อยากให้พี่ๆรู้จักสะสมเงินกัน เรื่องของเรื่องนะ หลายๆคนสงสัยนะครับว่า ไอ้ถังน้ำยาแอร์เนี่ยนะครับ มันบรรจุได้เท่านี้จริงเหรอ ผมจะบอกเลยนะครับ ถังน้ำยาแอร์ตัวเนี้ยที่ผมเก็บมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า เดือนเจ็ด ปี หกสิบเนี่ย มันเท่านี้จริงๆครับ มีพี่เบญจมาศนะครับ ขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะครับ พี่เบญจมาศทักมาบอกว่าผมแหกตาคนดูนะครับ แหกตาคนดูเขาบอกว่าแค่ในถังนี้นะครับ แค่ในถังนี้ก็เต็มน้ำยาแอร์แล้วครับ ผมจะบอกเลยนะครับ แค่ในถังนี้ผมว่าอย่างดีก็เกินครึ่งนะครับ นี่ ไม่มีอะไรนะนี่เทให้ดูเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะหยิบใส่ลงไปแล้วกัน มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เผื่อพี่เบญจมาศเข้ามาเห็นแล้วก็อยากจะสะสมเหมือนผมนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ นี่ที่ผมนับแล้วนะทุกคน เฉพาะเหรียญห้าเนี่ยนะครับ เฉพาะเหรียญห้าเนี่ยแถวละร้อยนะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด หกพัน บาท นี่ใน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 ถังนี้นะ ส่วนในในกระปุกนี้นะครับ แถวหนึ่งสองร้อยเอ้ยนี่ แถวหนึ่งสองร้อยนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ อ่า นี่ให้ดู ไม่ดราม่านะทุกคน ไม่ดราม่านะครับ แต่อยากให้เห็นดูว่า เฮ้ย เหรียญที่เราทิ้งๆเนี่ย ผลสุดท้ายเนี่ยมันเยอะแบบนี้จริงๆ ส่วนในนี้ เหรียญสิบนะครับ แถวละสิบเหรียญ มีทั้งหมดสิบหกแถวนะครับ สิบหกแถวแนวยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแถวแนวสูงนะครับ แนวนอน สิบหกแถวรู้สึก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่า เอาสิบหกแถว คูณสิบเอ็ดเข้าไปนะครับ ก็แถวละพันหกนะครับ คูณสิบเอ็ดเข้าไป ส่วนตรงนี้รู้สึกจะมีห้า ห้าร้อยคูณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้ห้าพันนะครับ ตรงนี้ห้าพัน เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ ที่พี่เบญจมาศคิดว่าถังเนี้ย ใส่ถังเหรียญบาทเนี่ยผมยังไม่ได้นับนะ ใส่ถังแอร์ก็เต็ม นะครับเขาบอกมาแบบนั้นเดี๋ยวผมจะวัดระยะให้ดู นี่ครับ เหรียญเหรียญบาทตรงเนี้ยถ้าใส่ตรงนี้ทั้งหมดนะ ก็อยู่ประมาณผมไม่ได้ไม่น่าจะเกินครึ่ง นะครับหรือไม่ก็ก็เลยครึ่งมานิดๆนะครับ ผมจะใส่ให้ดูเลยแล้วกัน ตรงนี้ที่แยกไปแล้วนะครับ เป็น เหรียญบาทกับเหรียญสองบาท นะครับที่เหลือเนี่ยผมคัดไว้หมดแล้วนะครับเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีสี่หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับเหรียญบาทเหรียญสิบบาทสี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่เจ็ด นะครับหรือว่าเหรียญห้าบาท ปีสี่ศูนย์สี่หกนะครับคัดออกมาแล้ว นี่ พี่ๆทุกคน มันเยอะจน จน คือเดือดร้อนผมอะพี่เบญจมาศพี่เข้ามาเม้นแบบเนี้ย ว่าผมแหกตาเนี่ยเดือดร้อนผมต้องเอากลับมาใส่อีกเห็นหรือเปล่า เออ จะเทก็เทไม่ได้ทุกคนต้องขยำแบบเนี้ย ในเนี้ยก็มีประมาณตีให้น้อยๆเลยนะ สองพันต้องมี นะครับในถังเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สิ่งที่พี่เบญจมาศคิดเนี่ยผมจะบอกเลย ที่หาว่าผมแหกตาเนี่ยโอ้โห มัน ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ว่าพี่เบญจมาศนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร มาผมจะทำให้พี่ดูว่าสิ่งที่ขี้พี่พี่คิดอ่ะผิด นี่ผมจะใส่ให้ดูแล้วกัน ผมยอมเสียเวลานะพี่เบญจมาศเพื่อพี่คนเดียวเลยนะครับให้พี่ได้รู้ว่า ผมเนี่ยแหกตาหรือไม่แหกตา นะครับผมยังไม่ได้คัดเหรียญหายากจากเหรียญบาทเลยนะพี่เดี๋ยวค่อยเทกลับมาใหม่ ไม่เป็นไรครับ นี่ทุกคน อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอ้โห คลิปนี้เพื่อพี่เบญจมาศเลยนะ อดทนดูหน่อยนะทุกคน นี่เก็บมาหกปีนะครับเก็บมาหกปี ก็ตกแล้วเกือบสี่หมื่นนะ หรือว่าเกินก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ายังไม่ได้รับที่เหลือ นี่ผมใส่เฉพาะแค่เหรียญบาทกับเหรียญ สองบาท นะครับ นี่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ ตัดต่อคลิปเลยนะครับเดี๋ยวหาว่าผม ไม่เนียนอีกนะทุกคน เพื่อพี่เบญจมาศเลยนะครับคลิปนี้โอ้โห พี่เบญจมาศต้องเข้ามากดถูกใจให้ผมแล้วนะ ผมจะบอกเลย นี่ อ่าเดี๋ยวผมก็จะเทแล้วนะครับทุกคน นะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ นี่ คือในหกปีที่ผ่านมานะครับ ผม ไม่ค่อยจ่ายเหรียญเลยดีกว่าถ้ามีเหรียญผมจะเก็บเอามาโยนทิ้งในนี้แหละครับ โยนไปโยนมามันเต็มนะทุกคนเรื่องของเรื่อง ก็เลยแกะออกมาดู นะครับ เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวมีพี่ก็มาขอแลกด้วยนะครับจากพัทลุงเนาะ ผมมีอยู่สองกระติกนะครับ ไอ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 กระติกแอร์ตรงเนี้ย นะครับอีกกระติกหนึ่งเพิ่งสะสมเนาะ นี่ โอ้โหพี่เบญจมาศ แบบนี้ดีกว่าเนี่ยเราลองนับดูนะครับ ในเหรียญบาทตรงเนี้ยกำละร้อยพอแล้วกัน นี่ นี่ประมาณว่ากำละกำละร้อยนะ นี่ใส่เข้าไป หรือว่าถึงไหมทุกคนกำละร้อยเนี่ย หรือว่ากำละห้าสิบก็ได้ ดูนะครับดูพี่เบญจมาศ จะหมดแล้วพี่ ยังไม่โผล่ในถังยังไม่โผล่ให้ตาเราเห็นเลยนะครับทุกคน ถังแอร์นี่มันข้างในมันกว้างนะทุกคน เออพี่เบญจมาศ นี่ ดู ตอนนี้นะครับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่ ใครสะสมแบบนี้บ้างครับช่วยบอกหน่อยนะครับ เราทางเดียวกันนะทุกคน อย่างน้อยๆก็ได้หาเหรียญหายากไปในตัว นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ ทุกคนนี่จะหมดแล้วนะครับ นี่ผมจะเทเลยแล้วกัน ดูกันนะครับ ดูให้ชัดๆไม่ต้องดราม่าอีก นี่หมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเก็บใส่ลงไป นี่ นี่พี่ดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดู นี่ พี่ดูครับ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะทุกคน นี่ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับอยู่ประมาณนี้เอง นะครับ พี่คิดดูสิครับว่า สิ่งที่พี่พูดอ่ะ ผมมโนไปเองหรือเปล่าว่าผมไม่เนียนนะพี่ คลิปนี้เพื่อพี่โดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแลกเป็นเงินสด นะครับมาสะสมขอโทษนะครับนี่ นี่ทุกคน นี่ โอเคนะครับไขข้อข้องใจนะครับพี่เบญจมาศ นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เนียนนะ แต่สิ่งที่พี่คิดอ่ะมันผิดนะครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ